วันหนึ่งหนึ่ง24 ชั่วโมงเราควรสละเวลาไว้สำหรับบำเพ็ญจิตใจของเรา ให้มีความสงบเย็นใจบ้าง ความสงบเย็นใจนั้นจะเกิดได้ เด่นชัดก็คือการอบรมภาวนา การอบรมภาวนานั้น เป็นเครื่องระงับดับความฟุ้งซ่านวุ่นวายของใจที่คิดที่ปรุงส่ายแส่อยู่ตลอดเวลาให้สงบตัวลงด้วยการภาวนาของเรา เช่นเราจะภาวนาในธรรมบทใด พุทโธธัมโมสังโฆนำมาเป็นคำบริกรรม มีสติกำกับรักษาไว้ซึ่งคำบริกรรมที่กำกับใจอยู่เวลานั้น สติกำกับคำบริกรรมคำบริกรรมกำกับใจ ให้อยู่ในใจให้มีใจให้ใจมีงานเป็นที่ทำคือพุทโธพุทโธเป็นงานของใจ แล้วมีสติควบคุมงานใจจะมีความสงบเย็นลงเย็นลงเป็นลำดับลำดานี่คือความสงบใจ จากการอบรม ด้วยการภาวนา ถ้าไม่มีการอบรมภาวนาเลยใจใครก็ตามจะหาความสงบเย็นใจไม่ได้ ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายจะไม่ได้สะดุดความสงบเย็นใจขึ้นในขณะใดขณะใดเลย จะมีแต่ความว้าวุ่นขุ่นมัวขวายคว้านั่นขวายคว้านี้เพราะไม่มีหลักยึดอย่างนี้ตลอดไป ไอ้เรื่องความรู้วิชามากน้อยเรียนมานั้น มันก็เป็นอารมณ์ทางโลกไปเสียพาดีดพาดิ้นพาทะเยอทะยาน ไม่มีคำว่าหักห้ามตนเพื่อความสงบเย็นใจได้บ้างเลย นี่แหละจึงต้องมีการภาวนา เพราะจิตทำงานตั้งแต่ตื่นนอน พอตื่นนอนขึ้นมา จิตทำงานแล้ว คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดไม่หยุด ไม่ถอยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ นี่เรียกว่างานของใจ เป็นงานของวัฏวนหมุนตัวเองอยู่ภายในใจ แล้วก็นำฟืนนำไฟเข้ามาเผาตัวเองไปด้วย ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการภาวนา การภาวนาคือทำความสงบใจ ในเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งก็คือเวลาจะหลับจะนอน เราไหว้พระเสีย ไหว้พระเสียก่อน อย่าเอาความขี้เกียจขี้คร้าน เข้ามา <coughs> กีดมาขวางการภาวนาในเวลาเช่นนั้น เพราะเวลาอื่นที่ปล่อยให้กิเลสพาทำงานนี้ทำทั้งวันอยู่แล้ว เวลานี้จะให้ทำงาน <coughs> ภายในใจด้วยจิตตภาวนา โดยนึกพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ ตามแต่ธรรมบทใด <coughs> ที่เหมาะกับจริตนิสัยของเราแล้วนำ <coughs> ธรรมบทนั้นมาบริกรรมเช่นพุทโธพุทโธ อยู่กับใจมีสติกำกับไม่ให้เผลอไปในอารมณ์อื่นใด ไม่ให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะคิดมามากแล้วตั้งแต่ตื่นนอน บัดนี้จะให้คิดอยู่กับพุทโธพุทโธซึ่งเป็นความคิดเหมือนกัน แต่เป็นความคิดทางด้านธรรมะเป็นความคิดที่จะทำจิตใจของเราให้สงบ ความคิดของกิเลสทำจิต
ใจให้ฟุ้งซ่านรำคาญวุ่นวายไปหมดแต่ความคิดของธรรมะเช่นคำบริกรรมนี้ <coughs> เราคิดเช่นพุทโธพุทโธเรียกว่าคิดอยู่ในนั้นมีสติควบคุมแล้วความคิดประเภทแห่งธรรมนี้แหละ <coughs> จะทำใจให้สงบเย็นลงเย็นลงภายในใจบางรายสงบ
เป็นความมหัศจรรย์ขึ้นกับเจ้าของนี่แหละตั้งแต่เราเกิดมา เราได้เห็นความสงบแปลกประหลาดอัศจรรย์ในเวลาเราภาวนานี้เท่านั้นนอกนั้นไม่มี <coughs> ไม่มีสิ่งใดจะนำความสงบเย็นใจมาให้ใจของเราได้รับเป็นที่พึงพอใจได้นอกจากธรรม <coughs> เฉพาะอย่างยิ่งคือจิตตภาวนา <coughs> สิ่งใดที่หามาก็ลอยลมลอยลม <coughs> ไม่ตกไม่ค้างไม่ติดอยู่ภายในใจพอให้ระลึกเป็นความอบอุ่นได้อะไรเลย มีแต่ตกมาแล้วผ่านไปได้มาแล้วเสียไป ดีใจชั่วครู่แล้วเสียใจในภายหลังตลอดมาในสิ่งภายนอกนะ <coughs> คิดภายนอกเป็นอย่างนั้น <coughs> แต่ภายในคือการภาวนานี้ <coughs> เราคิด เราภาวนาติดแนบอยู่ตลอดด้วยสติบังคับแล้วใจของเราก็หยุดจากงานวุ่นวายของกิเลส กลายเป็นงานเพื่อความสงบสุขเย็นใจขึ้นในขณะนั้น <coughs> นี่แหละเราจะได้เห็นความสุขในใจของเราขณะภาวนา <coughs> ถ้าไม่ได้ภาวนาแล้วเกิดมาจนกระทั่งวันตายตายเปล่าๆนะ <coughs> ตายไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรเลย มันเรียกว่าเกิดลอยๆอยู่ลอยๆ <coughs> ไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง จนกระทั่งตาย <coughs> ก็ตายไปลอยๆ <coughs> ไม่มีหลักมีเกณฑ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเลยคือใจที่ไม่มีธรรมนั่นแหละ ใจใครก็ตาม ไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำ มีสมบัติเงินทองเข้าของมากน้อยอะไรไม่มีเป็นสิ่งที่จะมาระงับดับใจให้สงบเย็นได้เลย นอกจากภาวนา นอกจากธรรมอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำใจของเราให้สงบเย็นใจถึงกับสะดุดภายในใจเกิดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ สะดุ้งขึ้นภายในใจอ๋อความแปลกประหลาดอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ตั้งแต่วันเกิดมาเราไม่เคยเห็นได้เห็นแล้วในวันนี้ที่เราภาวนาเนี่ย ที่เราไม่ได้ภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่งมีแต่มืดกับแจ้งผ่านไปผ่านไปความทุกข์เราก็ทุกข์ไปตลอดไม่มีจุดหมายปลายทางเลยเพราะฉะนั้นจงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้สร้างจุดหมายปลายทางคือที่พึ่งของใจ หลักของใจเรือนของใจไว้ด้วยการอบรมภาวนา การให้ทานก็เป็นอารมณ์ของใจ เป็นบุญเป็นกุศลประเภทหนึ่งการรักษาศีลก็เป็นบุญเป็นกุศลประเภทหนึ่งแต่ที่เยี่ยมก็คือการภาวนา <coughs> เป็น เมื่อได้ภาวนาแล้วจิตจะได้หลักฐานมั่นคงขึ้นภายในจิตใจ จากความสงบ เย็นใจของตนเองนอกจากนั้นแสดงเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาเกิดความสว่างไสว ภายในใจ <coughs> ใจสว่างไสวนี่ไม่ได้เหมือนดินฟ้าอากาศหรือพระอาทิตย์สว่างไสวไฟฟ้าสว่างไสวนะ ใจสว่างไสวนี่อัศจรรย์ <coughs> สิ่งเหล่านั้นสว่างไสวใครก็ได้เห็นกันทั่วโลกไม่เห็นใครได้รับความอัศจรรย์ จากฟืนจากไฟจากพระอาทิตย์ไฟฟ้าไฟดินอะไรก็ไม่ได้รับความอัศจรรย์ แต่ความสว่างของใจนี้เป็นของอัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเราและเป็นสมบัติของเราโดยแท้ <coughs> ทีนี้ก็ทำให้มีแก่ใจ วางรากฐานแห่งความเชื่อมั่น ในธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการภาวนาได้อย่างมั่นคงไปเป็นลำดับลำดา นี่เรียกว่า <coughs> ผู้สร้างหลักเกณฑ์ให้จิตใจ สร้างที่พึ่งที่ยึดที่เกาะให้แก่จิตใจ ใจมีที่ยึดมีที่เกาะ อยู่ที่ไหนก็มีความอบอุ่นเย็นใจ <coughs> ไปตลอดยิ่งได้ภาวนามากเข้าเท่าไหร่จิตใจยิ่งเพิ่มความสงบเย็นใจความสว่างไสว ความ <coughs> แปลกประหลาดอัศจรรย์ยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งเป็นการหนุนความเพียร ให้มากขึ้นไปมากขึ้นไปนี่คือผู้สร้าง <coughs> เรือนใจ <coughs> ให้สร้างตรงนี้นะ สร้างเรือนใจให้สร้างด้วยการภาวนา สร้างเรือนกาย อย่างที่เราสร้างนั่นแหละตามบ้านตามเรือนนั่นคือเรือนกายสร้างที่อยู่ที่พักอย่างที่เราอยู่ศาลาเวลานี้นี่ก็คือเรือนกายนี่สร้างศาลาขึ้นมาคนหลายๆคนก็ได้อาศัยใน ศาลาหลังนี้เรียกว่าเรือนของกายแต่เรือนของใจนั่นคือ <coughs> ธรรมได้แก่ความดีงามมีเป็นคนละอย่างนะเรือนกายเรือนใจ เรือนกายนี้อาศัยอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งจะหาความแน่นอนไม่ได้นะ แต่เรือนใจนี้แน่นอน ถึงเราจะมีบ้านเรือน ไม่สวยสดสวยงดงามแน่นหนามั่นคงก็เพียงอาศัยไป ให้ร่างกายอาศัยไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่เกิดความเดือดร้อนนัก แต่ใจที่ไม่มีเรือนใจนี้เดือดร้อนมากนะอยู่หอปราสาทก็เดือดร้อน อยู่ชั้นไหนๆก็เดือดร้อนนั่นเป็นอย่างนั้นเหมือนคนไข้ หนักที่ส่งเข้าสู่โรงพยาบาลไปอยู่ตึกหลายๆชั้นสูงๆนน ก็ไปร้องครวญครางอยู่ตึกชั้นสูงๆนั่นแหละเพราะความทุกข์มันอยู่ที่คนไข้ ไม่ได้อยู่ที่ห้องสูงๆนั้น <coughs> นี่ความทุกข์มันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่กายนะกายได้อาศัยชั่วกาลเวลาเท่านั้น ก็เราก็พอเป็นไปขอให้ใจมีหลักใจ เป็นที่ยึดที่เกาะ จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แม้เวลาจะเป็นจะตายระลึกถึงความตายอย่างนี้จิตใจก็อบอุ่นเพราะเรามีที่พึ่งแล้ว ตายไปเราก็ไปสุข โดยไม่ต้องสงสัย <coughs> นี่แหละการสร้างเรือนใจด้วยการภาวนาจึงเป็นการสร้างรากฐานและความมั่นคงได้หลายด้านหลายทาง คนมีการภาวนามีหลักใจมีใจเป็นความสงบเยือกเย็นย่อมฝังเหตุฝังผลฝังความตั้งอกตั้งใจ แน่นหนามั่นคงลงที่ใจได้ จะทำงานทำการอะไร เรื่องใจที่มีหลักมีเกณฑ์นี้จะคอยบ่งบอกคอยเตือนคอยกระซิบเสมอ แม้เราทำบุญให้ทาน และ งานการอันดีงามทั้งหลาย ก็ทำด้วยความแน่นหนามั่นคงทำด้วยความตั้งอกตั้งใจจงใจจริงๆด้วยความพิถีพิถันนั่นต่างกันนะคนมีหลักใจทำงานทำอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่เลื่อนลอยเหมือนคนไม่ได้ภาวนาคนไม่ได้ภาวนานี่ทำแบบชุ่ยชุ่ยสุกเอาเผากินผลที่ได้มาก็อย่างว่านั่นแหละไม่ค่อยเป็นผลเป็นประโยชน์เท่าที่ควรจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายสร้างหลักใจด้วยการภาวนาทุกคนภาวนาได้ทั้งนั้นแหละทำไมจะภาวนาไม่ได้ ให้อุตส่าห์พยายาม ธรรมอันนี้เลิศเลอที่สุดที่หลวงตานำมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังนี้คือธรรมที่เลิศเลอและประจักษ์กับใจของผู้ภาวนาด้วยว่าธรรมมีอยู่หรือไม่มีเลิศเลอประการใดจะประจักษ์ขึ้นที่ใจของผู้ภาวนานี่แหละจะไม่เป็นอย่างอื่นใครจะว่าบุญกุศลไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มีเราจะไม่สนใจกับใครเลยเพราะเราประจักษ์ในหัวใจของเราจากการภาวนาของเราอย่างแน่นหนามั่นคงอยู่แล้วเราจะไปเชื่อลมๆแล้งๆกับเขา ที่ไม่ได้ภาวนาได้อย่างไงเขาพูดลมๆแล้งๆตามเงาไปอย่างนั้นน่ะเราเอาตัวจริงเข้าสู่ใจของเรานะ คนมีภาวนาเป็นคนมีหลักใจ ทำหน้าที่การงานอะไรมีเหตุมีผลมีหลักใจไม่วอกแวกคลอนแคลนไม่แบบถูกเอาเผากินนะ <coughs> ทำจริงๆดีจริงๆด้วย มีสติมีปัญญาจดจ่อในหน้าที่การงานจะทำบุญให้ทานก็เหมือนกันจงใจทำด้วยความจงใจทำด้วยความพอใจ ทำด้วยความพินิจพิจารณาอย่างนี้ตลอดแม้การงานทั้งหลายรอบตัวของเราสำหรับผู้มีภาวนาภายในใจแล้วก็รอบคอบมีหลักมีเกณฑ์เนี่ยไอ้ที่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะนี่แหละคนมีธรรมในใจ เฉพาะเรื่องภาวนานี่แล้วเป็นหลักฝังลึกมากนะถ้าลงได้เกิดความแปลกประหลาดจิตใจรู้สงบหรือรวมลงไปแล้ว แม้ถอนขึ้นมาแล้ว เราภาวนาวันหลังไม่เป็นอีกก็ตามแต่ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นแล้วนั้นไม่ถอนเลยนะ กลายเป็นอจลศรัทธาเป็นศรัทธาที่มั่นเหนียวแน่นมั่นคงขึ้นมาได้ แล้วก็พยายามทำต่อไปและเพิ่มความภาคความเพียรความอุตสาห์พยายามไปโดยลำดับจากหลักเกณฑ์ที่เรา ได้ความแปลกประหลาดอัศจรรย์จากการภาวนาของเรานั้นแหละไปเรื่อยๆนะ